เบิดนี้รถตู้ก็สิไข่ดอก
ให้เข้าสามตัว159ว่าซั่นเนาะเขาสิถือทั่วโลกตรงกันปู่สีโตก็มี59น้องเบสก็มี59ของปู่ฤาษีก็มี มันตรงกันเลขตัวนี้
คือหากล้องบ่พอบัดนี้โทรศัพท์บ่หมุน
สัญญาณบ่มีติ
เออมันก็สูงอยู่
อ้าวขยับ สูงก็เอาเตี้ยลง
ก็ขึ้นสูงอยู่
ขึ้นสูงก็ขึ้นสูง
เรียบร้อย เออนี่โอ้มุมกล้องดีขนาดเลยบัดนี้วิว ไปเดิน สวัสดีครับแม่ไร่ครับผม
สวัสดีครับแม่ไร่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไดนอนวัดขึ้นที่สองเป็นไดแม่ไร่อยู่ดีสำบาย
เดี๋ยวดีสำบาย <laughs> เขา ไม่ชี้มิ่นคือพ่อแม่ยังไม่ทันได้กลับบ้าน
ครับ
ก็คืออยู่เป็นหมู่ลูกไปซะก่อนช่วงนี้เพราะว่ามื้อวันที่12มื้ออื่นแม่ไร่สิเดินทางไปบึงโขงหลง จะพาแม่ชีมิ่นไปภูลังกานำแล้วก็ยามมื้อแลงสิกลับมานอนอยู่ศาลปู่อือลือ
อืม ครับ
แล้วก็ยามมื้อเช้าวันที่13เพิ่นจะบวงสรวงใหญ่ค่ะ
ครับ
บวงสรวงใหญ่อยู่บึงโขงหลง
ครับ
เพิ่น ต้อนรับแม่ชีมิ่นที่ว่า สิให้ไปเปิดบวงสรวงนำมีแต่
โอ้
คนทางไกลค่ะเขาเจ้ามาทำพิธีเปิดบวงสรวงให้ปู่อือลือ
อืม
เพิ่นก็เลยล่อแม่ชีมิ่นให้ไปเปิด บวงสรวงนำมื้อวันที่ 13มาไล่สิเดินทางไปมื้ออื่น
ครับผม
วันที่12เดี๋ยวสิไปนอนอยู่ศาลปู่ยามมื้อแลง อัน FC อยู่แถวบึงโขงหลงเด้อค่ะเด้อ
อืม
<laughs> แถวเซกาบึงกาฬหรือนครพนมอาจสิมาหาแม่ไล่ได้ก็แม่ชีมิ่นได้กับวันที่13ค่ะ
ครับผม
13อยู่บึงโขงหลงค่ะ อันตามที่แม่อยู่นี่ก็มานอนกับฝันดีอยู่ดอก <laughs> ก็ฝันเห็นปูเห็นย่าฝันเห็นแตะงู
มันเห็นแตะงู
แม่น ฝันเห็นแตะงูคือแสดงว่าแม่ชีมิ่นมาบวชนี่เพิ่นจะบริวารปูเพิ่นสิได้มารับส่วนบุญนำฝันเห็นงูนะแม่ชีมิ่นกับฝันเห็นงูไม่เกี่ยวก็แสดงว่าบริวารเพิ่น
โอ้ อื ม อืม
ปูอาจจะให้มาดูแลปกปักรักษา
ค่ะ
ครับผม
แม่ชีมิ่นก็ได้ คือหมู่บ้านนี่ไม่ได้เว้าเลยเนาะ
อืม
ที่ว่าไม่ได้เก็บเห็ดนั่นน่ะ
ที่ไม่ได้ฝันเห็นงู ค่ะทั้งเก็บเห็ด
เออนั่นล่ะเออ
อืม
ทั้งงูเนาะ
นั่นล่ะทั้งงูน่ะ
ค่ะ
เมื่อวานนี่เก็บเห็ดแล้ว
เป็นควงบักใหญ่
ค่ะ
แม่นหั่นล่ะแล้วเมื่อคืนนี่ก็เลย ฝันว่าคือจังเป็นงานอีหยังนี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นไปกินเป็นงานโต๊ะกินคือหยังนี่ล่ะไปกินเอิ้นไปกินข้าวว่าซั่น
ครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปกินนำเขาเจ้าอยู่ว่าซั่นเป็นงานที่หยังบ่คนหลายหลาย
ครับ
บางกินนั่นก็อยู่วัดนี่ล่ะแต่ว่าเป็นคือโต๊ะกินโต๊ะหยังนี่ล่ะ
อืม
คนก็เลยเฮาก็ได้ไปนั่งกินร่วมนำเพิ่นว่าซั่น
อืม
คนก็มาหลายซั่นเต็มคือจังเต็มวัดคือจังบริเวณวัดนี่ล่ะมันก็เป็นบ่ล่างๆล่ะฝันได้ไปกินข้าวกินโต๊ะกินโต๊ะหยังนำก็คือฝันได้กินข้าวนี่ก็แสดงว่าเลขมันเข้าแล้ว
ได้กินข้าวเนาะ ค่ะ
แต่เฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็ฝันว่าได้กิน
อืม ครับ
นั่นล่ะก็นอนหลับฝันดีอยู่เฮาก็ปู่ย่าปกปักรักษา แต่เมื่อคืน <laughs> ช่วงดึกๆไม่ไล่ไปเข้าห้องน้ำ ย่างไปคนเดียวเสียงคือมีคนย่างนำคนนี่ล่ะ
แน่
แต่ไม่ไล่ก็บ่ย้าน นี่อาจจะเป็นปู่เป็นย่าหรือเป็นผู้ใดน่ะเสียงว่าคันว่าเอ้าแต่ว่ามาก็คือบ่มีงวกหน้างวกหลังอยู่ย่างไปพระตุนก็เสียงกับกับกับเป็นแม่เป็นเสียงย่างแต่ว่าเสียงอันคือจังเหยียบใบตองนี่แหม
ครับ
ดังแคบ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 ไป
ค่ะ อืม
แล้วก็แต่ว่าก็บ่ตื่นก็บ่นี่แต่เพราะว่าไฟหมู่นี้มันแจ้ง
อืม
ค่ะ
นี่เข้าห้องน้ำก็คิดในใจได้ว่าปู่ย่าเราสิมาขอส่วนบุญนำบ่ได้จังใดก็เลยคิดในใจอยู่
ค่ะ
มาว่าท่านโดนก็เลยมานั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เพิ่น
อืม
นั่นล่ะเพิ่นเห็นเฮามาเนาะ
ค่ะ
ภูมิเจ้าที่อยู่นี่ล่ะเพิ่นอาจสิมาก็เลยว่าให้ลูกให้หลานขอโชคขอลาภนี่เด้อปู่เอ้ยเจ้าย่าเอ้ยสำหรับปู่ทุกองค์ย่าทุกองค์สำหรับว่าเพื่ออยากให้สร้างบุญบารมีแม่ชีมินมาบวชที่นี่ก็อยากให้มาเพื่อแผ่โปรดสัตว์อยู่ในวัดป่าดงนะเพิ่นอยากให้ได้มาสร้างศาลาซอยเพื่ออาจารย์ก็เลยว่าจังซี่
อืม ครับ
ค่ะ
ดอกลูกหลานก็บ่ได้มาสิมาล่วงกรรมล่วงเกินปู่ย่าเด้อก็เลยว่าจังซี่ดอกบัดนี้บ่ทันโดนเสียงนั้นเลยเงียบหายไปเนาะ
อืม อืม
ที่แรกนอนพลิกหน้าพลิกหลังอยู่ได้ตอนนอนก็ได้เป็นแบบที่ว่ามาต่างถิ่นเฮานอนบ่หลับนะ
ค่ะ
ครับ
แล้วมาเสียบก่อนที่แกง
อืม
นั่นล่ะเลยฝันว่าได้ไปกินนั่นล่ะฝันว่าคือจังเพิ่นจัดงานโต๊ะกินหยังเป็นงานหยังพิธีใหญ่
ครับ
เพิ่นเอิ้นไปกินไปนั่งโต๊ะกินนำเพิ่นก็ฝันว่าได้ไปกินข้าวนำเพิ่นอยู่ นั่นล่ะก็นี่คือความฝันเนาะ
ค่ะ
มันก็นี่แต่ว่าส่วนเลขของปู่ศรีโธก็ยังย้ำตัวเก่า
ยังตัวเก่าอยู่เหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนาะแม่เนาะ
แม่นย้ำตัวเก่านั่นล่ะ037แล้วก็38กับ59นั่นแหละค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
นี่หยังสั่นนี่นะ
ป้ายทะเบียนรถของแม่ไล
ป้ายทะเบียนรถแห่นาค 9103แต่ว่าหมู่บ้านมันออกน้อย <laughs> ออกหมู่บ้านนี่เด้
โอ้ ออกไปแล้วบ่ไม่ไร อืม
ออก30แล้วก็ออก10แหม
ครับ
เอาออกรถป้ายแห่นาคแม่ชีมินออกห้าน้อยหมู่บ้านนี่แต่ว่ามื้อนี้มีเหล้า แต่ว่าก็ ลองเบิ่งเนาะค่ะมันมาออกเหล้าอีกอ่ะ
ครับผม
มื้อนี้มีเหล้าให้แฟน FC ก็จัดไป
มื้อนี้วันศุกร์ลาวครับ
แม่นวันศุกร์เหล้า
อืม
9103นี่อาจจะมาออกเหล้าอีกก็ได้รถแห่
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า เพิ่นปู่เพิ่นใส่โชคนี่ตลอด
ครับ
เมื่อนั้นก็ออกขั้นอันแม่ของแม่ชีมินมอไซค์62หมู่บ้านนี่เนาะ
อืม 6200 น่ะติ
อืม
แม่น
ค่ะเมื่อวานออกหก
เอาละก็ว่ามื้อนี้ก็อาจสิออกวนเวียนอยู่ในรถนี่ล่ะ
อืม
นั่นล่ะก็เลยฝันซ้ำนี่ล่ะเมื่อคืน <laughs> ฝันว่าได้ไปกินข้าว
ฝันติ
ฝันว่าอันเขาเจ้าจัดงานโต๊ะกินโต๊ะหยังโต๊ะบางง่ายบางกินนี่คืออยู่วัดนี่ล่ะ
ค่ะ
อันกินข้าวเนี่ยแซ่บบ่ครับผมตอนกิน
คือ กินจน
แซ่บ
อิ่มพุ่นละไป <laughs> กินแซ่บกินจนอิ่มพุ่นละกินอันนี้ก็บางอย่างนี่คือจังอยู่ในวัดนี่ล่ะคือยังเป็นงานอีหยังเนี่ยล่ะก็เลยว่า
ครับผม ครับ
อืม
เลยแม่นเลขปู่อันเพิ่นสิเข้าแล้วบัดนี้คนสิมาหลายบ่หรือจังไดเพิ่นในความคิดเนาะ
ค่ะ
อืม
เป็นงานบักใหญ่ซั่นเป็นคือจังจัดงานจีนงานหยังน่ะเป็นโต๊ะกินโต๊ะกินเนาะ
ก็
ครับ
โต๊ะทั้งหลายเขาก็เลยอัญเชิญเฮาไปกิน
ครับ
บัดนี้แม่ชีมินก็ไปอยู่โต๊ะต่างหากแม่ชีมินก็นั่งโต๊ะต่างหากซั่นอัญเชิญแม่ชีไปก็เลยเอาอัญเชิญแม่ชีจังไดเพิ่นบวชถือศีลแปดอัญเชิญเพิ่นมาเป็นนิมิตหมายที่ดีให้เพิ่นมาเป็นประธานว่าซั่นว่า แม่ชีมินสินั่งอยู่ไกลๆแม่
แต่เก่าคันแม่ไลฝันว่าได้กินข้าวจั่งซี้แล้วเลขเข้าแม่นบ่ค่ะ
เลขเข้า แม่นแม่นฝันเลขเข้าแล้วก็มี
อืม
FC ฝันเกี่ยวแม่ไล่เมื่อเช้ามันโทรมา
ค่ะ
อันโทรมาแล้วฝันเห็นแม่ว่าซั่นฝันเห็นแม่ไล่แม่เมื่อคืนนี่แม่ว่าซั่นอันสงสัยอันเลขแม่ไล่สิเข้าอยู่ใดบุว่าซั่นเพิ่นฝัน
อืม
ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะ
ฝันเกี่ยว
อืม
ฝันเกี่ยวแม่ไลว่าซั่นว่าฝันว่าแม่ไลตายว่าซั่นตายคักตายแน่ก็เลยว่าเอ้าคันเพิ่นตายบัดนี้จังได๋เพิ่นสิได้ให้เลขอีกว่าซั่นว่า
ค่ะ
อัน FC ว่าน่ะว่า
อืม
วันนี้อายุแม่ไลเท่าไหร่คะ
ซั่นฝัน อายุแม่ไลก็52ย่าง53
52 ย่าง53เนาะ
อืม
แม่น
เดี๋ยวเขียนขอเขียนนำ
แม่น
เพิ่นว่าฝันว่าตายเนาะ
พ.ศ. 13 513ตายคักตายแน่บัดนี้จนเขาเจ้าให้นำมาซั่นว่าโอ้ยบัดนี้จังได๋สิได้เลขนะเพิ่นเนาะเพิ่นมาตายคักตายแน่หรือความหมายว่าเลขมันตายแล้วติเลขอยู่แล้วติ
อืม
เลิกอยู่
<laughs> ก็จังรีบฝันเห็นนั่นแม่ชีมินตายนั่นเด้
จ้าแม่น
เลข แม่ชีมินก็ยังเข้า
เข้าค่ะ
มันบ่ออกอายุเด้แต่ออกเลขที่บอก
พ่อสอนหยังก่อนค่ะแม่ไล
2513
2
13
แล้วฝันว่าแม่ไล่ตายตายคักตายแน่ว่า
13 ลืมไปเลย 13
ของหานี่งามเนาะ
ซั่นว่า
อืม
พอโทรมาเมื่อเช้าก็เลยว่าเอา
25 งามอยู่
แม่น
ฝันดีต้นน่ะแสดงว่าเลขไม่ไล่สิเข้าแล้วเด้อก็เลยว่าเนี่ยทุ่ม
ค่ะ
ครับ
โลดก็เลยว่านะ ซื้อไปลอตเตอรี่ซั่นไปหาซื้ออยู่บ่ได้บ่มีเลยอย่างนี้
ค่ะ
เลขลอตเตอรี่ของปู่
อืม
อือลือบ่มีเลย159
ค่ะไม่มี
อืม
บ่มีเขาเจ้าไปหากวดซื้อก็บ่ได้แล้วบัดนี้ก็ อันเลขอันใต้ดินก็บ่มีขายเลยตัวนี้เขาเจ้าว่า
อืม
อันแต่ว่า037นี่มีอยู่ของปู่ศรีโธซั่น
อืม ครับ
แต่ว่าอัน37กับ38นี่มีแต่ว่า59ลอตเตอรี่บ่มี เขาเจ้าไปหากวดซื้อไสก็บ่มี
อืม ครับ
นั่นล่ะก็เลยว่าโอ้ยฝันว่าแม่ไล่ตายแสดงว่าเลขแม่ไล่เข้าแล้วล่ะเด้อก็เลยว่าจังซี่ดอก
ค่ะ
ซื้อโลด
อายุแม่ไล
อืม
ซั่นดอกว่า
52 ย่าง
มันก็ตรงกัน59มันก็ตรงกันกับของปู่พร้อม
ค่ะเนาะ
บ่แน่อาจจะเป็นตัวนี้มาจังซี่นะเนาะ
อืม อืม
ก็เป็น
งวดก่อนนี่ปู่ให้ตัวใดคือว่าถึง 70
70ค่ะ
ให้
ให้70ตัวเดียวบ่
018 แม่ล่าง70ตัวเดียวงวดนี้
0
โอ้
70 เลย
เพิ่นให้ล่าง2 ตัวเนี่ยมี38กับ59
โดยส่วนมากเลขปู่ศรีสุโธนี่เคยเข้าล่างหรือเข้าบน
เข้าตรงๆส่วนมากก็อันมันข้างเที่ยก็ขึ้นบนข้างเที่ยเข้า
บ่โอ
แต่ว่า
ล่างแหม
ส่วน้มากจะเป็นตรงๆ
ครับ
ตรงๆ
ค่ะ
ส่วนมากเลขที่ผ่านมา
แต่ว่าออกบ่เคยกลับมันเถอะ
ไม่กลับ
บ่ส่วนมากจะบ่กลับคือที่ผ่านมาที่เพิ่นบอกก็ตรงๆเลย
อืม
ค่ะ
เพิ่นจะบ่ให้กลับ
แม่นเมื่อกี้นี่เขา 70
จะเป็นเลขตรงๆเลย แต่ว่าข้างเที่ยมันเป็นล่างข้างเที่ยก็เป็นบนตรง
อืม โอ้
ค่ะ
ๆอันนี้ก็ส่วนมากเพิ่นเป็นเลขเพิ่น
เครื่องวัดวังหนึงนี่ 70นี่ออกล่างตรงๆ
แม่น
ค่ะ
เนาะ
70ออกล่างตรงๆแม่นเที่ยกับข้างเที่ยกับเข้าบนแต่ว่าเป็น
ล่างเทียก็คือถึกบน
แต่
เลขตรงๆส่วนมากเลขเราจะบ่ใครกลับเลขเพิ่น
ว่าเลขจะบ่กลับจังซี้
อืม
เพิ่นสิบอกอันพอดีอันเมื่อนี้อันช่วงบ่ายแม่ไล่อาจจะไปหาปู่ เพราะว่าแม่ไล่บนปู่ไว้ว่าถ้าขอให้เลขปู่เข้า ลูกสาวสีมาถวายขันบายสีกับพวงมาลัย
อืม
สิไปศาลปู่ศรีโธสิไปศาลเก่า
อ๋อมันดุงแม่นบ่ค่ะอ๋อ
แม่นสิไปเอาบายสีไปขึ้นให้เพิ่น
อืม
ค่ะไม่ได้
อืม
แล้วก็เสียพวงมาลัย
อาเทนี่ให้ได้ไหมไร
ค่ะ
เสียพวงมาลัยไปให้ปู่
ค่ะอ๋อ
อืม
ไปบนว่าให้เลขปู่ออกเด้อสันออกอีหลี70เล่านะ <laughs> เลยสิไป
ค่ะอ๋อได้สิไปหาปู่
อืม
แม่นจ้ะ
ศาลปู่ศรีสุโธอยู่อำเภอบ้านดุงนี่เนาะ
แม่นอยู่ศาลเก่าเพิ่นว่าบ่ให้
เห็นบ่เนาะอายุ
ลูกสาวไปศาลนอกเด้อให้ไปศาลเก่าเพิ่น
พศ
ครับผม
ศาลนอกๆนั่นแต่ว่าตามที่จริงเด้อ
เขียนตัวน้อย
ถ้าเลขเพิ่นได้บอกนี่เข้า3งวดติดเด้ที่ผ่านมาที่แม่ไร่เคย
อืม อืม ครับ
ลงปู่ เพิ่นนี่งวดเป็นงวดที่2คิดว่างวดนี้สิเข้าอีกอยู่แต่สิตัวไหน
ครับผม
นี่เป็นงวดที่2ค่ะของปู่ศรีสุโธ
เขาสามโตคนแล้วไม่
เนาะ
จ้า
ไล่เอ้ย
เนาะ
นี่บ่ดี3ตัวเรียกบ่ฝันว่าแม่ไร่ตายคักตายแน่เนาะ
นั่นละ
เลขอะตาย
อืม
037นี่ก็
แต่ว่าส่วนมากกันพ้นฝันจังซี่มันสิมักออกอันเลขที่ปู่ให้
ค่ะ
สิบ่ใครออกอายุไม่ได้ดอก ตามที่ FC ที่ผ่านมา
ครับ
อ้าวไม่ไล่เอียงสไลด์มาให้น้ำเนี่ยโอเคครับผมเออเออแม่นสไลด์ไปทางนั้นน้ำแน่บัดเออครับผม
อ่า อ่า
ละนั่งอย่างนี้แหละ
แม่น
อืม ก็สรุปกับเลขปู่ศรีสุโธยังคงที่ยังเหมือนเดิม
จ้า แม่นยังคงที่ยังเหมือนเดิม
ยังไม่เปลี่ยนแปลง
ถ้าส่วนมากถ้าปู่มันให้แล้วก็คือแล้วเลยบ่ได้เปลี่ยนแปลงหยังอีก
ครับผม
แต่ว่านี่สิไปขอพรให้เข้าสามตัว
วันนี้เนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้แม่ไล่สิไปช่วงบ่ายพุ่นล่ะกะมันบ่ไกลเนาะแต่นี่ไปเนาะ
อืม ครับผม
เพราะว่ายามเว้นมันคนหลายแหม
อืม
ไปช่วงบ่ายคนบ่ก็จะ จางแน่แล้วจังซี่นะเฮาไปเ
ครับผม
คนไม่พลุกพล่าน
พราะว่าแม่นบ่พุ่งผ่านเพราะว่าแม่ไล่สิไปศาลนอกไปหาปู่
ไปเที่ยงเที่ยงแห้งดีแม่
อาจสิไปศาลปู่สิไปไหว้เพิ่นนั่นล่ะสิเอาอันนี้ไปไหว้เพิ่นไปขอโชคน้ำปู่ให้ขอให้เขาอีก
ไปช่วงเที่ยงเที่ยง ครับ
เพราะว่าเพิ่นเคย คุยกับแม่ไล่ไว้ว่าออกพรรษาแล้วปู่สิให้ลูกสาวสร้างบุญสร้างบารมีเด้อสิให้โชคให้ลาภเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ปล่อยมาโดนช่วงนั้นปู่ชีพขาวลงแท่นเด้
อืม ครับ อืม
เพิ่นเลยสลับกันตอนนี้ปู่ชีพขาวเพิ่นจำศีลภาวนา
อืม
เพิ่นปู่ศรีโทเลยมาช่วงใดปู่ศรีโทจำศีลปู่ชีพขาวจะมาลงล่างไม่ไล่แท่น
อืม
นั่นล่ะค่ะ
เออ อัน
เอียงไปแล้ว
วันที่เฮาเขียนใหม่นี่เป็นหยังเป็นย่อยักษ์พฤศจิกายนใช่ละไม่จิกไหมอันนี้
มีสององค์
ผู้ใดเขียนพ่อข้อไว้แต่เห็น
พ่อข้อพฤษภาคมว่าซั่นเอาไหมเนี่ย
นี่ ผู้ใดเขียนพ่อ
เออครับผมย่อยักษ์เด้อพี่น้องพฤศจิกายน
เมียข่อยเขียนพ่อข้อตลอดข่อยถือไว้ยังหยังนี่เนาะ
เขียนผิดนั่น เขาสิมาเลขคือไก่มาแนวที่เอาเขียนไหม
เอามาเขียนไหมเอามาเขียนไหม
เออ
เอาไปเขียนอย่างพฤษภาแต่สมัย
ย่อยักษ์ อันย่อยักษ์ให้จักบาทเนี่ย
เขียนทับได้ไหมนะพัน
ครับเลย
หลง มันก็ตาดีแท้นะผู้เบิ่ง
เอาเป็นจังซี่อยู่เรื่อยแม่นบ่บุญ
ข่อยเริ่มสังเกตดิ
เอา
เออ
ว่าเปลี่ยนอยู่เรื่อยประจำเนี่ย
เพิ่นจะมาเอาเพิ่นมาบอกเลขวันที่เท่าไหร่สิบอก พฤษภามันคือไก่มาแล้วปัจจุบันเดียว
บ่แม่นเปลี่ยนอยู่เรื่อยเปลี่ยนประจำ
ประจำเลย
โอ้โห
เอาเปลี่ยนคือลงเขียนแต่พ่อข้
เออพ่
จังว่า
อย่อแต่น่ะ
ข่อยสังเกตอยู่เดือนตั้งแต่เดือนนี้มานี่เขาสิหลงเขียนพ่อข้อ
อย่า
เนาะแมน
ตลอดเด้
เออเออแม่
ข่อยก็เลยมาวิเคราะห์ว่า
เออ
เลขเก้าเดือน
เออ
เออ
พฤษภาคมสิมาออกบ่ซั่นนี่
เออ
เออนั่นแหละแม่น
เดือนนี้ทั้งเดือนนะ
อืม
เออไม่นี่ตัวใดล่ะ16
ไอ้
คันพ่อพานนี่
พฤษภาตัวใดล่ะ
จังว่า
พ่อข้อโหลด
บ่แม่นความหมายเปลี่ยนแต่เดือนนี้ล่ะเดือนนี้นี่เขียนพ่อข้อให้ผมถือให้หลายเที่ยดิ
เออ เออ
FC ให้ผม
เนี่ยอย่างนี้ได้
เออเออ
หลายเที่ยละ
ไหมเป็นพอยอ
เพราะบุญสิไปนำบ่ล่ะมื้อนี้ไป
เอามาเนี่ย
นี่ค่ะ
ศาลเก่า
ได้ก่อน
สิไปนำบ่ศาลเก่าปู่
จักโมงบ่ายเนาะ
เอาช่วงบ่ายพุ่นละเพราะว่าไม่ไล่ไปไหว้ศาลเพิ่นที่ซื้อบ่ได้ไปท่านมีที่พี่ตองหยัง
คันบ่ายก็อาจสิท่านอยู่ คันบ่ายก็อาจสิท่านอยู่
ศาลเก่าคำชะโนดบ่ครับ
เออ
ครับผม
แม่น
ครับ
อาจสิเอาขันบายสีเอาพวงมาลัยไปให้ปู่ไปคืนตามคำสัญญาที่ว่า
ครับผม
ลูกสาวบอกไว้ว่าถ้าเขาเรียกปู่แล้วลูกจะสิกลับมาอีกเด้อปู่สนอกว่างวดนี้ก็สิไปบนไว้อีกขอให้เลขปู่เข่า3ตัวตรงๆมึงดู037นี่ให้ FC ทั่วโลกถือมึงดู
ครับ อืม
<laughs> ปู่จะได้บารมีสูง
อืม
ถึงว่า มันจะผิดศีล
น่าจะเขียนตัวสีแดงๆไว้ข้างล่าง
ปู่แล้วก็เราก็ยอมแต่ว่าเพิ่นก็สิบำเพ็ญเพียรช่วงที่ถ้าบอกเลขถือคักๆเพิ่นก็จะขอ บำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อสร้างบุญสร้างบารมีต่อไปอยู่อันนี้เพิ่นมาโผดภายมนุษย์ทั่วโลกเพราะว่าเพิ่นปู่เพิ่นบอกว่า
อืม
มนุษย์เรามันต้องใช้อัดใส่เบี้ยแม่นบ่ถ้าบ่มีอัดมีเบี้ยไปไสบ่ได้สร้างวัดสร้างวาก็สร้างบ่ได้
ครับ โอ้ยก็สร้างว่าเนาะ รถก็ได้อยู่ดิคันบ่มีอัดมีเบียร์
แม่น แม่นนั่นละบัดนี้ในจุดตรงนี้ผู้บางคนคอมเมนต์มาว่าปู่เพิ่นยังสิมาบอกเลขบอกเบอร์เพิ่นเป็นเทพเพิ่นเป็นนั่นอันนี้มันก็แม่นในจุดนี้มันก็แม่นอยู่ค่ะแต่ว่าเพื่อปวงมนุษย์
มันบ่มีน้ำมัน
ชาวมนุษย์มันต้องใช้เงินเด้สมัยซุมื้อนี่มันบ่คือเก่าสมัยตะกี้เด้เนาะแลกกันก็กินก็ได้
อืม
<laughs> สมัยตะกี้แลกเปลี่ยนกันแต่ว่าซุมื้อนี่คันบ่มีเงินเจ้าก็ไปไสบ่ได้
อืมบ่ได้แล้ว
มันต้องมีเงินค่าน้ำมันล่ะแรกๆนี่สิไปไสออกเดินทางนี่เงินติดกระเป๋ามีไปเห็นเขาขายหยังก็บ่มีเงินสิซื้อกินนี่ก็มันก็ไม่ได้
ครับผม
อันนี้ปู่ถึงบอกว่าเพิ่นมากๆโผดภายเมืองมนุษย์เพิ่นก็ย่อมลดละผิดศีลแต่ว่าในเมื่อเพิ่นให้เนี่ยให้โชคลาภลูกหลานแล้วเพิ่นก็ต้องบำเพ็ญเพียรภาวนาของเพิ่นคือกัน
ครับผม อืม
นะอันนี้ให้เข้าใจเด้อแฟน FC เด้อ
ครับผม
ผู้บางคนคอมเมนต์มาว่าน่ะนะ
ครับ
เพิ่นคือสิบอกเลขเพิ่นเป็นเทพแล้วจังซั่นจังซี่เพิ่นเข้าใจอยู่ในเมืองมนุษย์มันต้องใส่อาจเพิ่นจึงต้องมาโผดภายให้เป็นกุญแจลับ
ครับผม
มาแลกเปลี่ยนกับเงินกับเงินเนาะแม่นบ่
ครับผม
มนุษย์สานังเฮากายหยาบเพิ่นเป็นกายทิพย์แล้วเพิ่นบ่อันนี้หยังก็ได้แต่ว่าเมืองมนุษย์เพิ่นเรียกตุนศาสตร์เพิ่นจะให้มาอยู่ไม่อยู่ไม่กินเพิ่นก็ได้บุญบารมีคือกัน
ครับผม ครับผม
จ้า
ฮะโอเคเนาะ
ครับ อ่ะ
ก็ชัดเจนครับผม
จ้า จ้า
บ่มีคำถามเพิ่มเติมเนาะเอา
อ่า บ่มีหยังเพิ่มเติม
ครับผมเอา
จ้าบ่มีหยังเพียงแต่
มีแต่ที่ขอบคุณแม่ไล่
อ่ะ
ว่าตอน
เท่านั้นบัด
ครับผมเอา
บ่ายแม่ไล่ก็สิไปช่วงบ่ายค่ะไป
อ่ะขอ
ครับผมเดี๋ยวบ่ายคันท่านผมสิไปน้ำอยู่คัน
ไหว้ปู่ จ้าจ้าจ้า
เพราะว่าผมว่าสิเข้าอุดรที่เบิด
ช่ วงบ่ายๆพุ่นล่ะเพราะว่าค่ำๆแน่ก็ได้เพราะว่าศาลนอกเขาจะปิดจักโมงพอ
ครับผม ครับ
ประมาณ6 โมงครับ
เอาไปช่วงประมาณ 3-4 โมงนี่ล่ะมันบ่ไกล
ติดคำอยู่
ครับผม
แต่นี่ไปก็30กว่าโลเนาะ
ครับ
ครับผม
นั่นน่ะแม่ไล่ก็จะไปช่วงบ่ายค่ำก็บ่อยากอันคนไปคนหลายแล้วก็ <laughs> นี่อยากไปช่วงคนบ่หลายคนจางแน่
ครับผม
ครับ
อ่ะ
เอามีแค่
ท้ายนี้
จังไดก็
นี้ล่ะค่ะ
เอา
เรียบร้อยครับถือไว้หมอง
เอา
จ้า
เก้าแล้วครับแม่ไล่ผมซุ่มไว้แล้วอ่ะ
จ้าจ้า จ้า
เอา
จ้า
ตอนนี้กันสิรบกวนแม่ไล่ซ้ำนี่แหละเนาะบัดนี้เนาะ
ครับผมเอา
จ้าจ้าจ้า
ครับผมขอบคุณแม่ไล่หลายๆครับ
ขอบคุณแม่ไล่หลายๆครับผมครับ
จ้าสา
ผม
ครับ
ธุ
ครับ
สวัสดีครับ
สาธุขอให้แฟน
ผม
FC วันที่16นี้รวยๆปังๆกันสู่ขู่สู่คนเด้อจ้าสาธุสาธุค่ะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ